สวัสดีค่ะ ชื่อธัญลักษณ์ กุดุมเดชรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวค่ะก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ ร้านอาหารในบริสเบนร้านอาหารที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นแบบ Fine Dining ค่ะ เป็นเหมือนเป็นร้านอาหารที่ เอเชียค่ะ เป็น กึ่งผสมระหว่าง Chinese Japanese แล้วก็ Korea ค่ะ ทำงานอยู่ตำแหน่ง CDP อยู่ตำแหน่งเป็นหัวหน้าทางฝั่ง Wok Section ในครัวค่ะ จบเชฟค่ะ จบ Commercial Cookery แล้วก็ Diploma Hospitality จาก TAFE มาค่ะ เราเลือกมาเรียนของทาง TAFE เพราะว่าหนึ่งคือเป็น รัฐบาล การเรียนที่ TAFE กับการมาทำงานจริงๆ มันไม่มีความแตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าที่ TAFE เขา จำลองมาจากครัวจริงๆ ครัวของเขามีมาตรฐานนะคะ เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างเราสามารถใช้ได้หมด แล้วเมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ทุกๆอย่างใน TAFE เวลาเรามาทำงานจริงๆ เราก็จะคุ้นชินกับอุปกรณ์ ของสถานที่ทำงานจริงๆ ไม่ใช่แค่สำหรับเชฟนะคะ เพราะว่าที่ TAFE มีทุกๆอย่างให้เราเรียน เราสามารถ มาเรียนรู้ อะไรใหม่ๆได้คือทุกอย่างแบบเขา support นักเรียนทุกอย่างค่ะ เริ่มต้นจากตอนแรก ตอนอยู่ที่ไทยเราเรียนเกี่ยวกับพวก food science นะคะ คือเราเรียนเราคลุกคลีกับอาหารมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยแล้วค่ะ ก็คือโชคดีมาเจอกับ เอเจนซี่ของ ทาง eduyoung แล้วก็เขาก็แนะนำเรามาด้วยอะค่ะว่า มีคอร์สเรียนเชฟนะ การที่เรียนที่ TAFE เนี่ยคือเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวเราต้องไปฝึกงานต้องไปทำงานจริงๆนะคะเพราะว่าในโรงเรียนมีร้านอาหารจริงๆ แล้วก็ในครัวก็จะเป็น student เป็นนักเรียนเชฟก็เขาก็จะให้งานเรามาว่าโอเคคุณ จัดอาหารจัดแจงทุกอย่างแล้วก็ทำออกมา แล้วก็ทำให้มันตรงเวลากับที่ทางลูกค้าที่เขาเข้ามากินที่ทางโรงเรียนนะคะแบบ book เข้ามาแล้วก็ คือทุกอย่างคือเหมือนคือทำจริงๆหมดทุกอย่างอะค่ะแล้วก็ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรามีประสบการณ์ตอนที่เราเรียนอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่เราไปฝึกงาน ทาง TAFE มี connection กับพวก hotel ดังๆ เราสามารถไปขอทาง TAFE ว่าเราอยากฝึกที่นี่นะ แล้วเขาก็จะติดต่อกับทางโรงแรม แล้วก็ส่งเราเข้าไปฝึกค่ะ ส่วนหนึ่งตอนนี้ที่เราได้งานเพราะว่าเครดิตจาก TAFE ด้วยค่ะ หนึ่งการที่เรามาเรียนที่ออสเตรเลียค่ะคืออย่างแรกเลยมันเหมือนเราได้เปิดโอกาสแบบเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของออสเตรเลีย ซึ่งที่ไทยมันไม่มีแบบนี้ค่ะได้เรียนกับคนหลาย ๆ ชาติ เราได้รู้อาหารได้เรียนรู้อาหารได้ชิมอาหารของคนหลาย ๆ ชาติ ในคลาสเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะมาฉันมีอาหารอย่างนี้นะฉันมีอาหารอย่างนี้นะคุณลองชิมแล้วอย่างเราเป็นคนไทยเราก็ตื่นเต้นกับอาหารของเราที่เราทำอาหารของเราไปให้เขาชิม หลังจากที่เราเรียนจบนะคะ อย่างแรกคือเราจะได้วีซ่าเป็นวีซ่า ทำงานหลังจากเรียนจบเป็น working visa ค่ะแล้วในระหว่างนั้นข้าวก็หางานแล้วจนข้าวมาเจอร้านที่เขาทำแล้วข้าวก็ได้ทำงานกับที่ร้านมาถึงจนตอนเนี้ยค่ะแล้วก็จนตอนนี้ข้าวก็ได้ sponsorship จากที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็ รอแค่สมัคร PR อย่างเดียว ตอนนี้อาชีพเชฟเป็นอาชีพที่ขาดแคลนแล้วก็ทุกร้านอาหารตอนนี้เขาต้องการเชฟกันมากเลยค่ะ เพื่อนส่วนใหญ่ที่จบไปอย่างรุ่นพี่คนไทยเรียนด้วยกันที่คลาสคนนี้ก็ได้งานก็คือได้จากที่ร้านเดียวกันเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มทำสปอนเซอร์จากที่ร้านเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเพื่อน เป็นเพื่อนชาวโคลัมเบีย คนนี้ก็ได้ sponsorship มีหลายคนที่จบจาก TAFE มาแล้วก็ไปหางานทำแล้วก็ได้งานแล้วก็ได้ sponsorship การที่เราจะเป็นเชฟเราไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะเข้าไปแล้วก็ทำอาหาร คือเราต้องใช้ศิลปะในการทำอาหารด้วยค่ะไม่ใช่รู้แค่ว่าส่วนผสมเท่านี้ส่วนผสมเท่านี้ เราไม่สามารถเป็นเชฟแค่เป็นเชฟไทยอย่างเดียวได้ เราต้องเป็นเชฟหลากหลาย ต้องเรียนรู้ทุกๆอาหารทุกๆสัญชาติค่ะ มันถึงจะสามารถเป็นเชฟ ที่ดีได้ ฝากถึงน้องๆทั้งที่อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ประเทศไทยนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเรียนเป็นเชฟเหมือนพี่ก็สามารถมาติดต่อกับทาง eduyoung ได้ เพราะว่าการเป็นเชฟของที่นี่ก็หนึ่งอย่างคือเปิดประสบการณ์ค่ะ แล้วก็สนุกเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เรียนรู้ วัฒนธรรม ได้เรียนรู้อาหารใหม่ๆของที่นี่ อยากฝากถึง เชฟคุณครูที่ TAFE นะคะ Hello Chef, do you remember me? Chef Jane, Chef Ryan, Chef Andrew. I already miss you guys so much and thank you so much that you helped me to be a good chef in the good restaurant in Brisbane. I use everything that you teach me from the day that I was the student in TAFE. So now I am a chef and I am a CDP chef in the smoke section in the restaurant in Brisbane now. Thank you so much, chef.
EduYoung Thailand เอเจนต์เรียนต่อของคนรุ่นใหม่